นะผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองกันว่าเอ้ยตอนนี้ สภาพเกมเป็นยังไงบ้างนะผมแล้วก็ M เท่าไหร่นะผมแล้วก็สินค้าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เหมือนกับมีคนที่เพิ่งกลับมาเล่นก็เยอะนะแบบพี่ผมเพิ่งว่างเล่นนะงานปีใหม่คือหนักหน่วงมากไม่มีเวลาเล่นเลยเพิ่งกลับมาเล่นราคาของเป็นยังไงบ้างอยากรู้ราคาของแล้ว M เท่าไหร่ตอนนี้นะผมคือคนที่เขาเลิกไปเขาก็อยากกลับมาเล่นเนาะทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย ZM รับ M อยู่ประมาณนะ24 กับ 25 ZM รับ M อยู่ 2 ราคาก็คือ 24 กับ 25 นะครับผมซึ่ง ZM รับ 25 แต่ว่าเขาขาย 27โอ้กำไรส่วนต่างน้อยมาก 2 บาทต่อ 1M นะครับผม 2 บาทต่อ 1M ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าแบบ หนักหน่วง <laughs> M มันโหดร้ายมากนะครับบาง ZM บางคนก็รับ M อย่างเดียวเลยคือไม่ได้ขายนะผมทีนี้หลายคนก็เดากันว่าเอ้ยน่าจะเป็นที่ patch ไหมอาจจะเป็นที่แบบรอลุ้นกันหรือเปล่าว่าอังคาร patch ใหม่น่าจะมาแล้วก็เป็น patch ที่ใหญ่ ซึ่งต้องบอกก่อนตรงๆว่าไอ้ patch Iron Man หอยหลอดเนี่ยกึ่มมาก <laughs> คือไม่ได้คาดหวังหรอกจริงๆการอัพอะไรมาเราก็เล่นนั่นแหละครับผมแต่ว่าหลายคนมองว่าเอ้ยมันยังไม่เฟี้ยวพอหรือมันยังไม่ได้แบบมากพอที่จะแบบมากระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นนะครับซึ่งคนหลายคนเนี่ยหวังกับ patch อังคารนี้มากนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับส่วนตัวถามผมว่าผมหวังไหมผมไม่ได้หวัง <laughs> จริงๆวันไม่ได้หวังเกี่ยวกับ patch เลยครับเพราะว่าผมทำของแบบตันแล้วแต่ถ้ามันมีอะไรที่เข้ามาแล้วก็แบบมีคอนเทนต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างแบบดันใหม่ไหมหรืออะไรอย่างหลายๆอย่างมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา enjoy หรือแบบสนุกกับ patch ที่มันจะเข้ามามันก็เลยเป็นภาพรวมที่หลายคนก็แบบคาดหวัง คาดหวังกับ patch ใหม่มากๆเพราะอยากตอนนี้มันเบื่อแล้วทุกคนจริงๆอันนี้พูดตรงว่าผมเองก็เบื่อ <laughs> เบื่อแล้วผมเบื่อ PVP ผมเบื่อฟาร์มผมเบื่อทุกอย่างเลยตอนนี้แต่ว่าก็ไม่เบื่อในเรื่องของการทำธุรกิจในเกมเหมือนกันไม่ได้เบื่อก็คือแบบสนุกอยู่นะครับผมก็คือแบบ enjoy อยู่นะครับผม ทีเนี้ยเหมือนกับว่าเอ้ยตอนเนี้ยคนเริ่มอกแบบอยากได้กิจกรรมใหม่อยากได้ตัวของดันใหม่อยากได้อะไรที่มา challenge มากขึ้นต้องการความท้าทายเพราะ patch ที่แล้วมันซึมมากๆนะครับผมทีเนี้ยหลายคนก็เลยเดากันว่าเฮ้ย patch ที่แล้วมันไม่ได้ใหญ่มากแสดงว่า patch นี้ต้องใหญ่ดิ patch นี้ต้องใหญ่บึ้มมัมซอมบี้แน่ๆเลย War Season 3จะมาไหมคือแบบหลายคนคาดหวังกันเยอะมากซึ่งต้องบอกก่อนว่าการ ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่า ส่วนตัวไม่ทราบเลยว่าจะมีอะไรเข้ามาใน patch วันอังคารนี้ไหมไม่ทราบ ถ้าเป็น patch ใหญ่ก็ดีเพราะผู้เล่นก็จะสนุกกับ patch เนาะแล้วก็ถ้าเป็น patch ไม่ใหญ่ก็จะซึมๆไปหน่อยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็เหตุผลที่ M รับZM รับ M ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของแรงการซื้อแรงการขายคือต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยM หรือการผลิต M อ่ะมันน้อยลงมากนะครับผมอันนี้ต้องชื่นชมทีมงานในเรื่องของการจัดการโปรนะครับผมว่าแบนโปรไปได้เยอะนะครับผมอันนี้คือมุกแซวนะแบนโปรแล้วก็ผู้เล่นไปเยอะมากนะ <laughs> จนทำให้แบบแรงหา M อ่ะมันไม่มีในเกมคือแบบเอาตรงๆนะ แรงหา M อะแบบแรงหา M ตอนนี้วันหนึ่งมันน้อยมากๆครับเพราะว่าของขอบทองขายไม่ค่อยออกนะครับไม่ค่อยออกเลยซึ่งแบบเหมือนกับมีการแย่งซื้อขายกันแบบหนักหน่วงมากตอนนี้ราคาขอบทองตอนนี้แต่ก่อนอ่ะ3-4 บาท 3.5 ตอนนี้วิ่งลงมา3บาทแล้วครับเพื่อนๆวิ่งลงมา3บาทแล้ว3บาทเนี่ยก็3บาท 3.2 ก็ออกนะครับแต่ว่าแรงซื้อแรงแบบแรงขายเยอะมากกว่าแรงซื้อนะครับบางคนก็งอมไปผสมก็งอมหนักกว่าเดิม <laughs> ประมาณนั้นคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ เรื่องของขอบทองอ่ะมันล้นเซิร์ฟมากๆจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะของขอบทองมันล้นเซิร์ฟจริงเพราะว่าแรงฟาร์มมันเยอะมากแล้วก็ของย่อยมันก็ล้นเซิร์ฟมากๆครับแบบพวก pink ตัวของ rare พวกนี้นะครับมันล้นเซิร์ฟจริงซึ่งมันก็ดึงไว้บางส่วนนะครับมันดึงไว้แบบโอ้โห แบบหลาย เป็นพัน M อ่ะของที่แบบเป็นของย่อยเฉพาะของย่อยแล้วก็แบบพวกไปบวกอแค่แบบพวกนั้นอย่าง phase เดียวก็พัน M ได้เลยแบบมันราคาถูกมากตัวมันราคาถูกกว่าเกณฑ์ที่วันคำนวณไว้เยอะมากอ่ะมันดึงมาเป็นพัน M อ่ะแบบผมยังตกใจกับราคาของที่แบบของที่ผมถือแบบของย่อยแบบเช็ดเคนี่มันราคาอะไรวะเนี่ยซึ่งราคามันถูกมากครับอันนี้ราคามันถูกจริงคือผมว่ามองว่าโยนยูกิยังคุ้มกว่านะครับในการย่อยของพวกเนี้ยมองโยนยูกิยังคุ้มกว่าเลยครับผมจริงๆ <laughs> ผมแบบนั่งมองแล้วแบบโอ้โหของแท้ของแท้ราคาของแท้นะครับผมซึ่งตอนนี้บอกตรงๆว่า ขายของไม่ค่อยออก อันนี้เรื่องจริงขายของไม่ค่อยออกนะครับผมจะมีสินค้าบางอย่างที่ยังคงขายดีออกอยู่เพราะว่าแรงเหมือนกับเงินสภาวะมันเป็นเงินฝืดมากๆเพื่อนๆมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อมันก็เลยทำให้เกิดการตัดราคาเกิดขึ้นตัดราคาเกิดขึ้นตัดราคาเกิดขึ้นของก็ถูกนะครับ M ก็ถูกการผลิตออกมาน้อยพอผลิตออกมาน้อยเสร็จปั๊บแรงซื้ออาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะมากขึ้นหรือก็อาจจะน้อยลงแต่ว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าสมมติว่าเราหามา 1,000 แรงซื้อ 2,000 อย่างเงี้ยมันไม่ match กันครับ M มันก็เลยเหมือนจะทรงขาดตลาดหน่อยแล้วบวกกับโปรโมชั่นของเดือนที่ผ่านมามันเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆทำให้ราคาของบางอย่างเนี่ยหรือแบบของบางชิ้นเนี่ยมันถูกมากๆแล้วก็มันเป็นบ่วงโซ่เลยว่าเอ้ยพออันนี้ถูกอันนี้ก็ถูกตามถูกตามเงี้ยมันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่า หลายๆอย่างมันก็ดูโดนดึงลงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากอีกสักประมาณเดือนถึง2เดือนก็น่าจะกลับมา flow อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของสภาพตลาดนะครับผมอันนี้ที่มองนะคือตอนนี้จะเรียกสถานการณ์ตรงนี้ว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบเงินฝืดมากๆนะครับผมแรงจับจ่ายใช้สอยคือน้อยจริงๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะตอนนี้แต่ว่า ZM ขาย M ค่อนข้าง flow นะเพราะว่าด้วยความที่กำไรส่วนต่างตรงนี้มันน้อยลงนะครับผมพอกำไรส่วนต่างตรงนี้มันน้อยลงเสร็จปั๊บคนก็เลือกที่จะมาซื้อกับ ZM มากขึ้นเพราะ1โดนภาษีค่อนข้างน้อยภาษีของปกติถ้าเราแบบเดลเฉยๆเนี่ย 7% ตั้งร้านพรีเมียมเนี่ย5%ตั้งร้านเมกะช็อปเนี่ย1%นะครับ3%นะครับเมกะช็อปเนี่ย3%ซึ่งถ้าเดียวกับ ZM แค่ 1% เท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเทียบอัตราส่วนแล้วจริงๆอ่ะการซื้อขายกับ ZM ตอนนี้1โดนเจ็บน้อยครับแล้วก็2ก็คือไม่เสี่ยงการโดนแบนต่อให้คุณโดนแบนอยู่ต้องบอกตรงๆว่า คุณก็สามารถที่จะยื่นข้อเสนอตรงนี้หรือยื่นเรื่องตรงนี้ไปให้ทีมงานชดเชยให้ได้นะครับอันนี้เน้นนะครับเน้นย้ำก่อนนะครับว่ามันจะประมาณนั้นเลยนะครับทำให้ตอนนี้คนก็เลยนิยมไปซื้อกับ ZM เยอะขึ้นเพราะว่ากำไรช่องว่างตรงนี้มันน้อยลงมากๆนะครับผมเอาง่ายๆคือตอนนี้คนขายนอกแทบไม่เจอครับเพราะว่า ZM แบบซื้อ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 กว่าซื้อหมดเลยนะผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับตอนนี้คือ M เนี่ยซื้อกับ Z ซื้อขายกับ ZM ดีที่สุดนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะขนาดวันส่ง M อ่ะมันยังส่งให้ ZM ละคิดสภาพดูดิขนาดวันส่ง M อ่ะมันยังส่งให้ ZM คุณคิดสภาพดูแค่นั้นแหละนะครับผมอ่ะมา อันนี้โม้มาเยอะแล้วครับผมมาดูในเรื่องของตลาดเกมกันบ้างว่าตลาดเกมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากดูเลยว่า ราคาใบบวกเป็นยังไงเนี่ยอุ้ยราคาใบบวกน่ารัก ราคาใบบวกน่ารักว่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งก่อนละกัน <laughs> ว้าว คือทำไมผมถึงซื้อใบบวกเนี่ยผมใบบวกทำไมผมถึงซื้อเยอะขนาดนั้นคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันมีคนแบบ pre-order ของผมเยอะมากผมก็แบบของมันไม่พอผมก็ต้องแบบผลิตของเพิ่มนะฮะก็ไม่แปลกแล้วผมแต่ใบบวกผมจะดึงเป็นช่วงก็คือแบบช่วงไหนที่ผมดึงผมก็ดึงอะช่วงไหนที่ผมไม่ว่างดึงผมก็ไม่ดึงอะแค่นั้นแหละอินดี้ป่ะ <laughs> โคตรอินดี้นะจริงทำไมผมอินดี้จังวะทุกคนผมรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบอินดี้เกินไปป่ะวะ ใบบวกมันดึงมันไม่เยอะครับใบบวกเนี่ยหมดเซิร์ฟเนี่ยไม่ถึง10,000ใบซะด้วยซ้ำมั้งตอนนี้น้อยมากน้อยมาก แต่ผมจะไม่ดึงเกิน 20K ครับเพราะมันแพงเกินไปแล้วดึงเกิน 20K มันแพงมากเกินไปครับผมตอนนี้ใบบวกผมดึงมาเนี่ยได้ 1,200 1,250 กว่าใบเองซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมค่อนข้างน้อยจริงๆนะฮะตอนนี้ราคาใบบวกถ้าเป็น rate ราคานอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับราคาใบบวกนอกจะอยู่ประมาณ 0.5 นะครับผมซึ่งถือว่าเริ่มเหมือนจะขึ้นแล้ว 0.5 0.6 ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมสำหรับตัวของราคาใบบวกนะทีนี้เรามาดูวิญญาณกันบ้างเราดึงใบบวกเสร็จแล้วเรามาดูวิญญาณกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้กันแตกราคาน่ารักมากเพราะว่ามีโปรโมชั่นบางอย่างเข้ามาแล้วก็ ดันใหม่ก็ฟาร์มได้กันแตกค่อนข้างเยอะนะครับคนไม่ค่อยตีบวก skill ครับคนตีบวก skill แบบพวกบวก8บวก9น้อยมากนะผมมันทำให้ตัวของกันแตกเองอ่ะบางทีก็จะแบบราคาขึ้นบางทีก็จะราคาลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าราคา standard ด้วยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ180 280K นะครับประมาณนั้นแล้วกันคือตั้ง 280K เนี่ยก็ออกอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือในเรื่องของใบบวกกันแล้วนะผมมาดูในเรื่องของวิญญาณกันบ้างว่าในกรณีที่ใบบวกแพงแบบนี้วิญญาณราคาแพงขึ้นไหมไม่นะครับผมวิญญาณถามว่าวิญญาณแพงขึ้นมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างจริงๆตอนนี้วิญญาณราคาค่อนข้างน่ารักเลยน่ารักแบบจุ๊บจุ๊บดักเลยอ่ะจริงราคาน่ารักมากนะครับผมประมาณนี้ครับนี่คือราคาวิญญาณนะฮะ ราคาวิญญาณน่ารักน่ารักเกินไปมุ้ยฮะประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ขาดก็จะเป็นตัวของ Special นะครับขาดมากแล้วก็จะเป็นตัวของ Legend นะครับ Legend ก็ขาดเหมือนกันนะครับผม Special Legend นะครับผมอันนี้ขาดมาก Uncut เนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวนะ Uncut เหมือนจะฟื้นตัวหน่อยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอร์แล้วก็มาดูในเรื่องของใบบวกอกันบ้างว่าตอนนี้สภาพของวิญญาณเนี่ยดูดีนะสภาพวิญญาณเนี่ยดูดีเลยนะผมก็ไม่ได้แย่นะผมสำหรับ rate ราคาประมาณนี้ผมว่ามันเป็น choice กลางๆอ่ะมันไม่ได้แบบ ราคาดีมาก แล้วก็ไม่ได้แบบราคาขาดทุนมากเนี่ยมันเป็น choice กลางๆซะมากกว่านะครับสำหรับตัวของราคาวิญญาณนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของใบบวกอกันบ้างนะครับผมอ่ะใบบวกอเริ่มต้นที่ unique ก่อนเพราะว่า unique เป็นใบหนึ่งที่ไม่ได้มีในช่องสล็อตนะครับผมอ่ะไม่ได้มีช่องสล็อตเวลาเราพิมพ์ ATK หรือ Def เนี่ยต้องดูใบนี้ก่อนครับผมใบ unique ตอนนี้ถ้านับรวมจากตลาดทั้งหมดน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 500-600 ใบนะครับผมประมาณนั้นราคาใบบวกก็จะประมาณนี้นะฮะ ราคาใบบวกก็จะประมาณนี้ครับประมาณ 500-600 ใบนะครับผมประมาณนี้ราคาโดยค่าประมาณจะมาตันเพดานคนนี้อยู่แล้วครับผมยังไงก็ต้องไม่วิ่งชนเพดานคนนี้ครับผมประมาณนี้ก็ประมาณ 435นะผมประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของใบบวก ATK กันบ้างครับเป็นธีม ATK นะครับผม ใบบวก ATK ตอนนี้โบเกนเนี่ยมันจะไม่ได้รับความนิยมเยอะเพื่อนๆเพราะว่า1คือหลายคนบอกว่าคนไม่ค่อยลงดันในเรื่องของดันแบบพวก hotel กับพวก ซับอะไรพวกนี้ของขอบขาวอย่างเงี้ยมันก็แบบถามว่ามีราคาไหมมันมีครับแต่ว่ามันจะได้จาก medium นะครับผมไอเศษเนี้ยไอเศษ medium เนี่ยจะแพงมากเพราะว่ามันต้องใช้ในใบ Lucky Dave ซึ่งไอใบ Lucky Dave เนี่ยความต้องการตลาดมันสูงแต่ที่เหลือมันไม่ค่อยได้ใช้ตัวอย่างเช่นถ้าเราใช้ใบโบเกนเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราเป็นการตีอย่อยแต่ว่าตอนนี้อย่อยมันไม่คุ้มทำไมถึงว่าอย่อยไม่คุ้มหรือแบบการย่อย cash มันไม่คุ้มแล้วเพราะว่า pink กับ rare มันราคาถูกมากสายฟ้า blue legend นะครับรวมถึง sky แล้วก็ทัชเนี่ยมันราคาถูกมันก็เลยทำให้บางอย่างไม่ได้ถูกแบบ เหมือน ไม่ได้ถูก เขาเรียกไงนะแบบไม่ได้มีความจำเป็นในการที่จะต้องมาซื้ออะดังนั้นไอ้ของพวกนี้มันก็เลยราคาค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาตัวอย่างเช่นตัวของ middle ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเคสเดียวกันเลย middle ในพวกนี้ก็จะเป็นเคสเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะทุกคนขายได้นะผมขายได้อย่างมันก็ขายอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมมันก็ standard ขายอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะไม่ได้ดิสเครดิตของใครอะไรยังไงก็คือขายปกตินั่นแหละครับแต่ว่าเรามาบอกเหตุผลว่าเอ้ยทำไมคน ถึงไม่ค่อยนิยมตรงนี้นะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยว panic ตามกูอีกตัวอีกนะครับผมแล้วก็ไฮแดงตอนนี้อุ้ยแต่คนนี้เขาขายถูกมากเลยคนนี้เขาขายของถูกมากๆเลยนะ ถูกแบบถูกจนไม่เห็นทุนแล้วมั้งเนี่ยถูกมากนะครับผมไฮแดงตอนนี้นะครับอันนี้พูดตรงๆว่าไฮแดงเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะผมจริงแต่คนขายเยอะ <laughs> ไฮแดงอ่ะได้รับความนิยมสูงจริงเพราะว่าดูจากแรงซื้อผมอ่ะมีช่วงนึงที่ไฮแดงออกแบบพรึบเยอะมากๆครับผมแต่ว่าตอนนี้คือแบบแรงขายมันเยอะนะผม ปึ๊บ อือฮึ ว้าว แต่ว่าตัวของเคิร์ดน่าราคาน่าทักมากแล้วก็จะเป็นตัวของไอ้High Up นะครับ High Up นี่คือราคาน่ารักมาก High Up ราคาน่ารักมากเวอร์จัด High Up เนี่ยนี่แหละครับผมราคามันเลยไม่ค่อยวิ่งไปไหนเพราะว่าเหมือนกับ จะเรียกไงดีราคามันน่ารักมากอะทุกคนราคามันน่ารักจริงๆนะครับผมถ้าคำนวณในเรื่องการย่อยแล้วก็การโยนยูกิตอนนี้จะคุ้มกว่านะครับสำหรับใครที่แบบ มีคำถามว่าเอ้ยพี่ครับตอนนี้ถ้าผมจะย่อย ของพวกเนี้ยมันอันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน คือถ้าลองทำการทดลองเองก็ได้ แบบเราย่อยของขอบฟ้า 100 ชิ้น หรือของขอบเขียว 100 ชิ้นเนี่ยลองย่อยเสร็จปั๊บเนี่ยเรามาลองคำนวณว่าระหว่างย่อยกับโยนยูกิเม็ดเงินตรงไหนเยอะกว่ากันนะครับผมเคยทำการทดลองย่อยของขอบฟ้า 100 ชิ้น แล้วก็โยนยูกิ100 ชิ้นนะครับผมซึ่งถ้า rate ราคาตอนนี้บอกก่อนว่าโยนยูกิจะได้กำไรเยอะกว่านะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะ ปึ๊บแล้วก็โอ้ Danger ราคาโคตรน่ารัก Danger ราคาน่ารักมากแม่จ๋าอ่ะฮะ rare วิ rare ราคาน่ารักนะ rare ราคาแบบตามูตามี rare ราคาเนี่ยประมาณ1ถึง 1.2 เท่านั้นเอง ซึ่งราคาถูกมาก แต่ rare เหมือนจะหมดตลาดแล้วนะ แต่ว่ามันจะมาติดคือตรงนี้นะครับผมอ่ะ rare เหมือนจะหมดตลาดแล้ว แล้วก็จะเป็น Regent Regent เนี่ยจะอยู่ที่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ M27 ใช่ปะเราต้องอิงตาม ZM แล้ว27คูณด้วย ประมาณ 4M อ่ะประมาณ 4M เนาะก็เท่ากับว่า ตอนนี้ใบราคานอกจะอยู่ที่ rate ประมาณสัก108 บาทนะครับประมาณ 108 บาทนะครับผมอันนี้คือถ้าโดนภาษีอีกก็เจ็บไปอีกนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอร์ฮะตัวของ Legend นะครับใบทัดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10M ใบทัดตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 270นะครับผม 270นะจ๊ะสำหรับตัวของใบ Untouch นะฮะตัวนี้ใบ Untouch คือราคาแบบ น่ารักอ่ะน่าตีอ่ะราคาน่าตีจัดอ่ะแบบขออนุญาตตีสักปืบ2ปืบได้ไหมเออราคาทัดน่าโดนมากทุกคนจริงนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมอันนี้คือเราดูในเรื่องของโหมดATK ไปแล้วครับมาดูในเรื่องของโหมด Dev กันบ้างครับผม โหมด Dev ตอนนี้ราคาก็โอ้ยราคาคือ Unlucky Dev เวอร์มากคนนี้เวอร์มาก โอ้ Unlucky Dev คนนี้คือแบบเยอะจัดเยอะมากครับผมโอ้ยสุดยอด นะฮะ Unlucky Dev คนนี้สุดยอดมาก ของแท้ของแท้แล้วก็จะเป็นตัวของ High Up ครับ High Up เวอร์ เวอร์ Ranger Ranger ราคาแบบหนีตายอะราคาแบบหนีตาย แล้วก็ rare ก็ราคาน่ารักนะครับ Legend ก็ราคาน่ารักนะอุ้ยแต่ Legend Dev ทำไมมันถูกจังวะ Legend Dev ถูกมากอะทุกคนจริง Legend Dev ประมาณ 3.3 โคตรถูก <laughs> ถูกกว่า Legend ATK เกือบประมาณนึงเลยนะ ซึ่งของแรกเท่ากันนะเพื่อนๆอ่ะจริง ซึ่งของแรกเนี่ยน่าจะเท่ากันเลยมั้งเนี่ย อ่ะฮะ ซึ่งของแรกเนี่ยเท่ากันเลย ซึ่งของแรกเท่ากันปะวะเท่ากันดิใช่ไหม Legend เนี่ยของแรกน่าจะเท่ากันนะอุ้ยเท่ากันทุกคนแต่ว่าถูกกว่ากันมากเลยนะผมจริงโอ้โหเวอร์จัด Dev เนี่ยคือแบบราคาน่ารักมากนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพวกสายฟ้าแล้วก็ตัวของ สายฟ้าแล้วก็พวกหนังกันบ้างว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่นะครับผมเริ่มกัน นะฮะ เวอร์สายฟ้าราคาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้แต่คนนี้มีเยอะมากเลยอ่ะ เวอร์มากโอ้แต่คนนี้มีเยอะมากจริงๆนะทุกคน เวอร์โอ้เยอะเยอะแบบเยอะมากอะ เยอะแล้วราคาน่ารักราคาถูกมากด้วยเวอร์จัด โอ้ my god อันนี้คือแอบช็อกอยู่ตรงที่ว่าราคา มันดูน่ารักมากอะทุกคนจริงราคาดูน่ารักมากๆเลยครับแล้วเยอะเยอะมากด้วยโอ้โห ของแท้ <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่าของแท้จริงโหแบบราคาแบบ เวอร์เวอร์จัด เวอร์เวอร์มากเวอร์มากแม่โหแล้วเขาแบบมีราคาเยอะมากอะทุกคน โอ้อันนี้แบบโอ้ my god ขอโทษที่สงสัย <laughs> ขอโทษที่สงสัยจริงแต่มันโหดมากอะ มันโหดจริงๆอะทุกคนแบบมันเยอะมากนะผมในมุมมองของมันอะมันมองว่าเยอะโคตรๆเลยนะผมจริง เวอร์เขาอาจจะรับร้อนมา สุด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 ไปเลย อือฮึ แต่ราคาของน่ารักมากนะครับผมใบบวกตอนนี้เป็นยังไงบ้างวะสถานการณ์ใบบวกตอนนี้คือว้าวุ่นวุ่นวายวะเนี่ย ว้าวุ่นวุ่นวายวะเนี่ยใบบวกเวอร์จ้าน้อง เวอร์จัดเวอร์จัดโอเคเดี๋ยวผมก็ไปนั่งดึงใบบวกเล่นๆนะครับเวลาเหลืออยู่ที่28นาทีก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดึงใบบวกก่อนละกันนะครับผมไปละบ๊ายบายแจ๊ะ